สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับขั้นตอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับที่เราต้องใช้หรือว่าต้องทำในการทำระแนงลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับว่าต้องมีขั้นตอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยผมทำระแนงนะครับบังตาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำระแนงต่อก็คือโซนนี้นะครับ ที่ไปทางด้านนี้นะครับ น้ำตกที่เราได้เคยทำไว้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ วัสดุต่างๆที่ผมจะใช้นะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับสำหรับบ้านใครที่ กำลังจะทำนะครับ ไม้ระแนงนะครับ มาดูวิธีการกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตรงนี้จะยากนะครับ เพราะว่ามันมีต้นไม้ด้วยนะ ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไรนะครับ อาจจะทำเป็นไม้ระแนงตรงๆลงมาเลย ง่ายๆไปเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็น ลูกภูเขาขึ้นอีกเหมือนเหมือนฝั่งนู้นนะครับ เป็นลูกภูเขาขึ้นตรงนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูวัสดุกันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์หลักๆนะครับ หรือว่าวัสดุหลักๆที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือไม้ระแนงนะครับ เป็นขนาดนะครับ ความกว้างอยู่สามนิ้วนะครับ แล้วก็ ความหนาเนี่ยก็ประมาณแปดมิล ตัวนี้นะครับ ก็แพ็คหนึ่งเนี่ยจะมีจำนวนสิบแผ่นนะครับ แล้วก็ ราคาอยู่ที่แผ่นละห้าสิบแปดบาทนะครับ หนึ่งแพ็คก็ตกห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ในการติดตั้งกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กนะครับที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นเหล็กที่ผมจะใช้ทำเสาอีกสองเส้นนะครับ ตรงช่องว่างสองช่องนั้นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเสาให้เขาสองเส้น แล้วก็จะมีเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้เอาไว้ทำคาน ตรงแปเป็นแปตรงกลางเพื่อที่จะเอาไว้ยิงตัวไม้ฝาของเรานะครับ หรือว่าไม้ระแนงของเรานั่นเอง ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ ผมก็ตัดเหล็กมาเลยนะครับ ขนาดก็คือเท่ากับความกว้างของตัวช่องนะครับ แล้วก็เชื่อม ตัวเหล็กเนี่ยเป็นแปนะครับ ติด กับตัวช่องเลย เพื่อที่จะใช้ในการยิงตัวระแนงนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ไปตัดระแนงมาแล้วก็ ติดระแนงเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ ช่องว่างเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ เซนนะครับ อันนี้ก็เรื่องของช่องว่างนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าต้องการแคบ หรือว่ากว้างขนาดไหนนะครับ นี่ครับโซนตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบแนวตรงๆลงมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโซนถัดไปก็คือเป็นโซนที่อยู่บริเวณกิ่งไม้นะครับ ต้องบอกว่าโซนนี้เนี่ยติดตั้งยากนะครับ แล้วก็ความเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ตอนนี้ผมติดระแนงนะครับ สองช่องนี้เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าช่องนี้เราจะสามารถติดได้สวยงามเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ แต่พอมามีโซนต้นไม้นี่ต้องบอกว่าติดยากนะครับ เพราะว่ามันต้องหลบกิ่งไม้ด้วยนะ แต่ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองดูนะ ถ้าใครมีต้นไม้ก็จะ เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ เราต้อง ติดเพื่อหลบ ต้นกิ่งต้นไม้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำต่อก็คืออีกสองช่องนี้นะครับ สองช่องนี้เนี่ยก็จะทำเป็นลักษณะเหมือนภูเขาเหมือนตรงนู้นนะครับ สักสามลูกนะ ก็จะมีตรงกลางหนึ่งลูกนะครับ และอาจจะมีไปข้างๆอีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วข้างนี้อีกหนึ่งลูก เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ต่อมานะครับผมก็มาตัดเหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กที่ใช้อันนี้ก็เป็นขนาดสองคูณสองนิ้วนะครับ หนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัดเพื่อที่จะใช้ในการแบ่งช่องนะครับ ของสองช่องนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเราจะหมดกับค่าเหล็กเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้เหล็กก็แพงด้วยนะครับ ถ้ารวมโครงสร้างนะครับในช่วงที่ผมทำเพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าผมคิดเฉพาะค่าเหล็กเนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ ค่าเหล็กนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เชื่อมนะครับตัวเสาเนี่ยเข้าไประหว่างช่องสองช่องนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยผมก็ใช้เหล็กขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ ตัดให้ได้ขนาดตามช่องเลยครับ แล้วก็ จะเอาไปติดนะครับ เพื่อใช้เป็นแปสำหรับเอาไว้ยิง ตัวไม้ระแนงของเรานั่นเองนะครับ ก็ ยิงช่องละสองอันนะครับ ก็จะได้ความห่างอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ ของช่องแต่ละช่อง นี่ครับ เราก็จะมี ตัวโค้งเหล็กที่พร้อมจะยิงไม้ระแนงของเราแล้วครับ ต่อมาผมก็ตัดตัวไม้ระแนงนะครับ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโซนนี้ผมก็จะติดเป็นแบบ รูปทรงคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะ เป็นภูเขาซ้อนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมได้แนะนำวิธีการต่างๆนะครับ การตัดไม้ให้รวดเร็วอะไรต่างๆเนี่ยทีเดียว ไปแล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งเราทำงานคนเดียวเนี่ยนะครับ เราต้อง หาวิธีนะครับ เพื่อที่จะ ทำงานตรงนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ลดขั้นตอนนะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับ ผมก็ยิงตัวไม้ระแนงนะครับ ยึดติดตามระยะนะครับ ตามรูปทรงที่เราต้องการเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่ต้องใช้ก็จะมีสกรูนะครับ ที่เราจะต้องยิง ไม้ระแนงนะครับ ผมก็ใช้เป็นสกรูขนาด สิบแปด มิลนะครับ เป็นสกรูปลายสว่านนะครับ เพื่อยิงไม้ระแนง ยึดกับตัวเหล็กด้านหลังนะครับ กล่องนึงนะครับ ก็จะมี ห้าร้อย ตัวนะครับ ตกอยู่กล่องละ สองร้อย บาทนะครับ ก็ใช้ไม่หมดครับ ต่อมาผมก็ไล่ตัดไม้ระแนงนะครับ เพื่อที่จะไปติด ให้ได้ตามรูปทรงที่เราต้องการนะ ก็เป็นรูปทรงภูเขาซ้อนกันนะครับ ก็ใช้วิธีการตัดแบบคำนวณเอาเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปวัดหรือไปทาบนะครับ เราตัดทีเดียวแล้วก็เอาไม้ระแนงเนี่ย ขึ้นไปติดได้ทีเดียวเลยครับ ก็มีวิธีการที่ผมเคยบอกไปนะครับ แนะนำไปแล้ว สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ใช้ไม้ระแนงไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แผ่นครับนะครับ จากความ ความยาวที่ผมได้ทำมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม้ระแนงที่ใช้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด แผ่นก็คูณ ห้าสิบแปด นะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ วัสดุถัดมาก็จะเป็นตัวไม้สนนะ ที่ผมใช้ของเก่านะครับ เอามาตัดแบ่งนะครับ แล้วก็ นำมาทาสีนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งไม้สนเนี่ยต้องบอกว่าผมซื้อมาได้ราคาที่ไม่แพงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของไม้สนเนี่ยผมตีราคาคร่าวๆเลยไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สีที่ใช้เนี่ยก็เป็นสีวอลนัทนะครับ ซึ่งสีนี่ก็กระป๋องหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วกระป๋องใหญ่มัน แปดร้อย นะ แต่ผมใช้ผมว่าใช้ไปนิดเดียวนะครับ ตกประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วกันค่าสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมตีราคาคร่าวๆนะครับ ทีนี้ผมก็เอาตัวไม้สนนะครับที่ตัดแบ่งแล้วเนี่ยขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ความ ความหนานะครับ แล้วก็เอามาทาสีวอลนัทนะครับ จากนั้นก็เอามาตัดเพื่อทำการตีเป็นกรอบให้กับตัว ภูเขาไม้ระแนงของเรานะครับ แล้วก็จะใช้ไม้สนเหมือนกันนี่แหละครับ เอามาสับเป็นระแนงแนวตั้งนะครับ อันนี้นะครับผมเอาใช้ไม้สนนะครับเนี่ยแบบนี้มาตีเป็นกรอบนะครับ แต่ก็ต้องบอกไม้สนเนี่ยบางส่วนมันก็อาจจะมีส่วนที่มัน ไม่สมบูรณ์ไปบ้างนะครับ อันนี้เราก็ผมเน้นประหยัดนะครับ ก็เลยใช้ของ ไม้สนที่เป็นของเก่าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมก็เอามาสับเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งเป็นระแนงแนวตั้งนะครับ โดยใช้ไม้สนแบบนี้เลย ทีนี้นะครับการยิงไม้สนอัดกับตัวเหล็กเนี่ยนะครับ ซึ่งไม้สนมันมีความหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ผมเลยต้องใช้เป็นสกรูนะครับ ที่มีความยาวกว่าไม้สนประมาณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกรูยิงเหล็กนะครับ ซึ่งมีความยาวนิ้วครึ่งนะครับ กล่องหนึ่งก็มี สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ตกประมาณกล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ก็ใช้ไม่หมดเหมือนกันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นไม้ระแนงนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำนะครับ ตรงที่เป็นแนวตั้งนะครับ จนมาถึงโซนนี้นะครับ ที่เป็นภูเขา ซ้อนกันแบบนี้นะครับ ก็สรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับ ตามที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ต้นนะ มีวัสดุแล้วก็ราคาต่างๆเนี่ยรวมแล้วนะครับ ที่ทำตรงนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนะครับ โซนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นแนวทางได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุแล้วก็วิธีการนะครับ ก็จะหนักไปที่ค่าเหล็กนะครับ ผมตีประมาณ สามพัน นะครับ ตรงนี้ยาวประมาณ หกเจ็ด เมตรเลยนะครับ ความยาวตรงนี้นะครับ หกถึงเจ็ด เมตรได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับ ในการปรับปรุงนะครับ เพิ่มเติมนะครับที่บ้านของเรานะครับ เผื่อจะเอาไปเป็นแนวทางหรือเป็น รูปแบบนะครับ ลองเอาไปประยุกต์นะครับ แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถเอาไปปรับปรุงได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าสิ่งที่แนะนำไปไม่ว่าจะเป็นวิธีการแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นแนวทางได้นะครับ